เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาได้จูบปากกับหลากคนทั่วโลกไหมครับ และบางทีผู้ฟังที่ฟังแอดอยู่ตอนนี้เนี่ยก็อาจจะเคยจูบกับเธอได้เช่นกัน งงกันไปเลยใช่ไหมครับ เอ๊ะได้ยังไงแล้วเธอเป็นใคร หลายๆคนที่ฟังเรื่องนี้อยู่ข้างๆเมียนี่เมียเตรียมกระโดดตบกระบาลและอย่าพึ่งนะฮะอย่าพึ่ง เรามาไขปริศนากันก่อนว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร แล้วทำไมเธอถึงได้ขโมยจูบไปจากคนหลายคนได้เยอะขนาดนี้ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบเรื่องราวแปลกประหลาดพิสดารพิลึกกึกกือจังไรแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง FNDiary เราด้วยนะกับรายการแค่อยากเล่านะครับผม แล้วเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ย้อนกลับไปในช่วงปลายปี หนึ่งพันแปดร้อย ที่กรุงปารีสฝรั่งเศสนะครับ เขาก็ได้มีการพบร่างของผู้หญิงคนหนึ่งฮะลอยขึ้นมาอยู่จากน้ำซึ่งเธอเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือขึ้นมา แต่ก็พบว่ามันสายไปแล้วครับ หญิงคนนี้เนี่ยน่าจะตายจากไปจากการพลาดลื่นตกไปในแม่น้ำจมขาดอากาศตายหรือไม่เธอเองเนี่ยแหละ ที่ได้มาตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองลงที่แม่น้ำแซงกลางกรุงปารีสแบบนี้นะครับทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนนี้เนี่ยได้นำร่างของเธอเข้าไปยังบ้านรับรองศพครับ เพื่อที่จะรอว่ามีญาติโกโหติกาหรือว่าเพื่อนฝูงเธอจะมาหาหรือว่าบอกหรือเปล่าว่าเธอเนี่ยเป็นใครแล้วก็รับเธอกลับบ้านไป แต่ถ้าว่าเวลาก็ผ่านไปแล้วสองวันผ่านไปสามวัน มันก็กลับไม่มีใครมาหาเธอเลยนะครับ ชาวปารีสเนี่ยก็เลยได้ตั้งชื่อให้เธอว่า L'Inconnue de la Seine หรือว่าหญิงสาวนิรนามแห่งแม่น้ำแซนนะฮะซึ่งเพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้ถึงพริกถึงขิงเนี่ยแอก็ต้องขออธิบายภาพของกรุงปารีสในสมัยนั้นก่อนให้ฟังแล้วกันนะครับว่ามันไม่ได้สวยงามเหมือนทุกวันนี้ เพราะว่าตามที่ใกล้เคียงแม่น้ำแซนแม่น้ำที่ผ่ากลางตัวเมืองของพวกเขานะครับ มันจะมีบ้านพักศพเนี่ยได้ถูกสร้างขึ้นอยู่มาเต็มเลยฮะที่หน้าที่ของบ้านนี้ก็ตามชื่อนั่นแหละฮะเอาไว้วางร่างคนตายคือแม้กระทั่งบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญต่างๆ อย่างโบสถ์นอตเทรดามหรือว่าพิพิธภัณฑ์ลูฟนะครับ เจ้าบ้านพักศพนี้เนี่ยมันก็สร้างอยู่ใกล้ๆให้ได้เห็นกันโจ่งแจ้งเลย คือถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพแบบบ้านเรานะครับ ก็ลองนึกภาพแถวๆวัดพระแก้วกับแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะที่สวยๆอยู่แต่ระหว่างทางเดินเนี่ยมันก็มีบ้านพักศพขึ้นมาอยู่เพียบเลย ซึ่งภาพมันจะอุจจาตาขนาดไหนเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะนึกออกใช่ไหมครับว่าแต่ทำไมไม่เอาไปเผาล่ะ ไปฝังไปสวดส่งก็ได้จะเอามาวางเก้ๆกังๆให้คนแล้วเห็นชวนหากพุ่งแบบนี้ทำไมกัน แต่เชื่อหรือไม่ครับว่านั่นแหละครับคือจุดประสงค์ที่พวกเขาเนี่ยได้เลือกเอาบ้านพักศพเนี่ยมาวางใกล้ๆสถานที่ท่องเที่ยวครับ คือว่ากันว่าก่อนจะสร้างตัวบ้านพักนี่ได้แต่ละครั้งนะครับ ทางคณะกรรมการของตัวเมืองนี้เนี่ยเขาก็จะเลือกที่ที่มั่นใจครับว่าจะต้องเตะตาคนให้คนได้เข้ามาเห็นกันเยอะที่สุด แล้วที่สำคัญก็คือคนในยุคนั้นนะครับเขาไม่ได้รังเกียจบ้านพักศพด้วยนะ กลับกันครับกลับมีคนไกลจากหลายท้องที่ต่างทอกันมาจากแดนไกลเพื่อจะมาเยี่ยมชมบ้านพักศพเหล่านี้เลย ที่บางทีบ้านพักศพแต่ละแห่งนะครับเขาก็จะสรรหาเครื่องแต่งกายเครื่องประดับหรูมาแต่งตัวให้ซากศพพวกนี้ด้วยราวกับว่าร่างแต่ละร่างนะครับมันยังมีชีวิตอยู่เลยซึ่งมาถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็คงจะสงสัยใช่ไหมว่าทำไปเพื่อโลกเราเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ให้ดูแล้วจรรโลงใจไปมากกว่านี้หรือไงไอ้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่พวกเขาได้ทำไปเพราะมันมีเหตุผลแอบแฝงนะครับด้วยเหตุที่ว่าเมืองปารีสในช่วงนั้นนะครับมันจะเป็นเหมือนกับเมืองเถื่อนเลยคือมีซากคนตายศพเกิดมาทุกวันไม่ว่าจะจากคดีความไม่ทราบสาเหตุบ้างก็ตามหรือว่าศพบางศพนะครับมันก็เป็นศพที่ไร้ญาติครับดังนั้นเพื่อจะช่วยในการลดจำนวนคดีที่ตำรวจเขาจะต้องไขเนี่ยพวกเขานะครับก็เลยจัดแจงสร้างบ้านพักเหล่านี้ขึ้นมาฮะ เพื่อให้เหมือนกับคลังเก็บข้อมูลฉบับสามมิติของตำรวจนี่แหละที่พอมีคนมาเห็นนะครับเขาก็จะแบบอุ๊ยข้ารู้จักคนนี้นี่โอ๊ะนี่มันญาติข้านี่เอากลับไปทำพิธีหรือไม่ก็ช่วยให้เบาะแสอะไรที่เป็นประโยชน์กับโปลิสที่นู่นนะครับแต่พอทำบ้านพักนี้ไปไปมามาเรื่อยๆเนี่ยจากการที่เขาเอาไว้แค่คนตรวจเช็คศพว่าเป็นญาติที่หายตัวไปหรือเปล่าเพื่อเอาไปสืบคดีต่อนะครับสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันก็กลับกลายเป็นที่เที่ยวจรรโลงใจของชาวบ้านไปซะงั้น คือแบบเพื่อนๆลองนึกภาพวันอาทิตย์นะครับพ่อแม่ก็ถามลูกว่าวันนี้กินแมกกะฮองเสร็จแล้วจะไปที่ไหนดีล่ะลูก
อ๋อ หนูอยากไปดูโชว์ที่บ้านพักศพอะไรแบบนี้นะคะ
โหดมากคือสมัยนี้อะไรนิดอะไรหน่อยนะครับก็เซ็นเซอร์ไม่ให้เด็กดูแล้วก็บอกรับไม่ได้ครับแต่สมัยก่อนนี่เอาเลยเปิดโชว์ให้เด็กมันเห็นได้ปลงกันตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับ แล้วความฮิตนี้นะครับมันก็มากหลายขนาดที่ว่าบ้านพักศพเหล่านี้เนี่ยเขาก็ยังได้เอาตัวเองไปลงหนังสือหรือโฆษณาท่องเที่ยวนะฮะว่ามันเป็นจุดดีจุดเด่นของเมืองปารีส It's a must see in Paris ถ้าไปเยือนปารีสแล้วไม่มาที่นี่มันเหมือนกับมาไม่ถึงมีแม้กระทั่งหนังสือพิมพ์ในบางท้องที่นะครับที่เขาพยายามได้เติมแต่งเรื่องราวของผู้คนที่ได้อยู่ในบ้านนี้เนี่ย ประมาณว่าแบบโอ้วันนี้มีศพใหม่เข้ามาเลยแล้วก็มาแต่งเรื่องใส่ให้มันดูน่าสนใจดีไหมกับเรื่องราวคดีต่างๆหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับวินาทีสุดท้ายของพวกเขาก่อนที่พวกเขาจะจากลากันนะครับให้คนที่ได้อ่านหนังสือพิมพ์ในตอนเช้าเนี่ยเกิดความสนใจฮะตกบ่ายก็เลยได้เชิญครอบครัวไปจิบกาแฟแล้วก็ชมซากเหล่านั้นนั่นแหละซึ่งเอาจริงๆมองดูแล้วมันก็เป็นเรื่องไม่แปลกนะมันก็เป็นปกติจิตของมนุษย์เราอะนะฮะที่จะชอบเรื่องราวโศกนาฏกรรมอะไรแบบเนี้ยอย่างคนที่ชอบเข้ามาดูคดีไดอารี่ในช่องของแอร์แล้วก็บอกว่าโอ้ฟังแล้วผ่อนคลายจังเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะคงจะเข้าใจเรื่องนี้ดีใช่ไหม แต่เอาเป็นว่าเมื่อบ้านพักศพเหล่านี้นะครับได้กลายมาเป็นสถานที่ให้คนเขาได้ไปเยี่ยมชมต่างๆกันเยอะแล้วเนี่ยแน่นอนฮะว่ามันก็จะต้องมีสิ่งหนึ่งที่ตามมาตลอดนั่นก็คือเหล่าพ่อค้าแม่ขายที่มาหาผลประโยชน์ครับ ก็มาตั้งร้านกันระเนระนาดบริเวณบ้านพักศพเหล่านั้นเลยแล้วก็มิจฉาชีพสารพันด้วยไม่ว่าพวกที่จะใช้กลลวงหลอกเอาตังหรือว่าล้วงกระเป๋าอะไรก็ตามนะครับไม่เว้นแม้แต่ร่างศพฮะก็อาจจะซวยได้เช่นกัน ซึ่งนั่นแหละครับก็เลยเป็นที่มาของเรื่องหญิงสาวในตอนแรกที่ได้ไปถูกเจอในแม่น้ำนะครับคือบันทึกเกี่ยวกับเธอในช่วงแรกๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกรู้แค่ว่าเธอนะครับเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้มีความสำคัญอะไรฮะก็ถูกเก็บไว้ในบ้านพักศพที่ไม่มีชื่อเสียงคนเดินผ่านไปที่นั่นน้อยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยร่างของเธอนะครับก็ยังไม่ได้รับการแต่งตัวเหมือนกับร่างส่วนใหญ่ที่เขาได้โชว์ในบ้านพักแห่งนี้ด้วยที่ก็นั่นแหละมันก็เลยทำให้คนมีจิตใจเกิดอกุศลขึ้นมาครับคือว่าพนักงานที่ทำงานอยู่ในบ้านเก็บศพแห่งนี้เนี่ยก็เดินผ่านไปผ่านมาทุกวันแล้วก็เห็นร่างของนางนอนแบบใส่ชุดวันเกิดอยู่นะครับก็เลยเริ่มรู้สึกถูกใจกับหน้าตาของเธออย่างมากแล้วก็อยากจะได้เธอมาเป็นของเขาฮะเอาเธอไปไว้ที่บ้านแต่ทว่าทว่าทว่าอย่าอย่าเพิ่งคิดไปไกลนะฮะเขาไม่ได้เอาเธอไปโอโบจมะอะไรแบบนั้น เอาเป็นว่าชายพนักงานคนนี้นะครับก็ได้แอบเข้าไปที่บ้านพักศพในตอนที่มีคนน้อยๆฮะซึ่งแอดว่าน่าจะเป็นตอนกลางคืนละมั้งในตอนที่เขาปิดไม่ให้สถานที่นี้ได้ใช้บริการแล้วนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เข้าไปพร้อมกับถังปลาสเตอร์อันหนึ่ง เดินตรงเข้าไปที่ร่างของแม่นางฮะเอาถังปลาสเตอร์ไปคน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 หลังจากนั้นก็โรยโปะหน้าเธอรอให้มันแข็งตัวแล้วก็ดึงออกมาเป็นแม่พิมพ์นั่นแหละเอากลับไปที่บ้านของตนเองฮะแล้วก็เอาแม่พิมพ์ปลาสเตอร์เหล่านี้เนี่ยไปหล่อทำเป็นหน้ากากคนตายไปแขวนโชว์ยังผนังห้องตัวเอง ซึ่งแบบเดี๋ยวเอาเอาหน้าคนตายมาแขวนบนห้องตัวเองเนี่ยนะเอาเขาคงมีความชอบแปลกๆอะไรของเขา ซึ่งไอ้วิธีนี้นะครับจริงๆแล้วมันก็เป็นวิธีปกติที่เขาทำกันบ่อยมากในยุคนั้นนะคือไม่ได้หมายความว่าเอาหน้ากากศพกลับไปแขวนที่บ้านนะครับแต่หมายถึงการหล่อปลาสเตอร์เอาไว้จากร่างผู้ตายนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีกล้องเกิ้งที่แบบหาง่ายเหมือนยุคนี้ไงตำรวจเวลาเขาทำคดีไม่เสร็จใช่ไหมครับเขาก็ไม่รู้จะเก็บภาพศพยังไงเขาก็เลยไปใช้วิธีการหล่อหน้ากากแบบนี้เนี่ยแหละ เอามาไว้เป็นฐานข้อมูลก่อนก่อนที่ซากศพเหล่านั้นเขาจะเน่าสลายไปตามอายุของมันนะครับ ซึ่งหลังจากที่หน้าของผู้หญิงคนนี้ได้ถูกเก็บออกไปแล้วเนี่ยมันก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ครับอยู่ๆนะครับหน้าของเธอก็ได้ถูกก๊อปปี้เอาไปแปะเป็นเครื่องประดับตามบ้านมากมายเลย คงจะเป็นเพราะว่าหน้าตาเธอนั้นสวยจริงๆละมั้งครับพอใครเห็นปุ๊บเนี่ยเขาก็อยากได้ฮะที่ตอนนั้นเนี่ยหน้าของเธอก็ไม่ได้ไปอยู่แค่บ้านของชาวปารีเซียงแล้วนะครับแต่มันยังได้กระจายไปพื้นที่อื่นนอกฝรั่งเศสด้วยอย่างเช่นในเยอรมันอิตาลีอะไรแบบเนี้ยที่มีคนซื้อหน้าของแม่นางไปประดับบ้านกันเป็นเหมือนเครื่องประดับปกติชิ้นหนึ่งเลยนะครับ ที่พอเวลาผ่านไปไปมาๆเนี่ยเธอก็ได้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างงานศิลปะอีกหลายชิ้นฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งกวีทั้งเพลงแล้วก็ภาพวาดจนกระทั่งผู้คนเริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะแล้วหน้าผู้หญิงคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นใครกันล่ะ มันก็เลยได้มีนักมนุษยวิทยาต่างๆออกมาวิเคราะห์มากมายนะครับว่าเธอเนี่ยอาจจะเป็นดาราตกอับหรือเปล่าเพราะว่าหน้าตาสวยแบบเนี้ยหรือว่าเธออาจจะเป็นลูกของช่างไม้คนหนึ่งที่แบบรักคุดก็เลยไปกระโดดน้ำตายอะไรแบบเนี้ยลามปามไปถึงกระทั่งคนที่เล่าว่าเธอนะครับอาจจะเป็นซากของแม่มดก็ได้ฮะเพราะว่าถึงแม้แต่ปลาสเตอร์ที่มันหล่อมาเป็นหน้าเธอเนี่ยนะมันก็ยังสะกดคนได้ขนาดนี้เลยใช่ไหมดังนั้นตัวจริงของเธอมันจะต้องไม่ธรรมดาแน่นอน ซึ่งมันก็มีข้อความหนึ่งจากนักปราชญ์ชาวฝรั่งเศสผู้หนึ่งที่เขาได้เผอิญไปเห็นความเหมือนแปลกๆบางอย่างของหญิงคนนี้นะครับ คือเขาบอกว่าหน้าของเธอนี้เนี่ยมันช่างเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้อาศัยอยู่ไม่ไกลจากที่พบศพเหลือเกิน นั่นก็คือภาพวาดของโมนาลิซาในพิพิธภัณฑ์ลูฟนั่นเองครับ หนึ่งในภาพวาดปริศนาที่จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็ยังไม่สามารถฟันธงได้เลยนะว่าแม่โมนานี้เนี่ยเขาเป็นใคร ซึ่งนักปราชญ์คนนั้นนะครับเขาก็พูดถึงรอยยิ้มของทั้งสองนี้เนี่ยว่ามันมีลักษณะที่คล้ายๆกันอยู่ คือจะเป็นลักษณะของการอมยิ้มกรุ้มกริ่มที่เหมือนกับจะยิ้มแต่ก็เก็บอาการการยิ้มเอาไว้นะครับ ก็เลยเป็นไปได้หรือเปล่าที่การยิ้มแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้หน้ากากนี้ดูมีมนต์เสน่ห์มนต์ขลังดึงผู้คนได้ได้แบบไปลุ่มหลงมันโดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนกับภาพวาดของโมนาลิซานะครับ ที่มันก็ได้ดึงคนให้ลุ่มหลงไม่ใช่เพียงแค่ผู้ชายเท่านั้นนะแต่ว่ากันว่าหลังจากที่หน้ากากนี้ได้ถูกผลิตออกไปเผยแพร่ข้างนอกฝรั่งเศสนะครับ มันก็มีผู้หญิงจำนวนมากเลยที่เขาเป็นศิลปินนะครับ ไปประทับใจกับความงามของหน้ากากนี้ฮะ แล้วก็พยายามจะทำทรงผมแต่งองค์ทรงหน้าใส่เสื้ออะไรให้เหมือนกับหน้ากากนี้มากที่สุดนะครับ จนเรียกได้ว่าแม่นางแห่งแม่น้ำแสนนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับเครื่อง standard ในความงามของชาวบ้านยุคนั้นเลยก็ว่าได้มั้งครับ ทีนี้เรามาถึงเรื่องนี้ดีกว่าว่าทำไมอยู่ๆเราถึงเคยไปจูบเธอกันได้ล่ะ คือเรื่องนะครับมันเกิดขึ้นมานานหลังจากนั้นมากเลยคือประมาณ เจ็ดสิบ ปีหลังจากที่ได้มีการพบศพเธอแล้วนะครับ สมัยมันก็ผ่านไปฮะ ผู้คนเนี่ยก็เริ่มลืมไปว่าหน้ากากหญิงนี้เนี่ยเป็นใคร หันไปสนใจอย่างอื่นเรื่องเทคโนโลยีหรือว่าวิทยาการทางการแพทย์แทนดีกว่า ที่ในตอนนั้นนะครับมันก็จะมีแพทย์คนหนึ่งชื่อว่าพีเตอร์ซาฟาฮะซึ่งเขาเนี่ยก็มีความสนใจในวิธีการการรักษาทางการแพทย์แบบใหม่อย่างมาก ที่มีชื่อว่า Cardiopulmonary Resuscitation ซึ่ง cardio นะครับเป็นคำศัพท์ที่มีรากศัพท์มาจากภาษากรีกแปลว่าหัวใจ ส่วน pulmonary หรือ pulmone เนี่ยเป็นรากศัพท์ภาษาลาตินแปลว่าปอด ส่วน resuscitation ก็แปลว่าการทำให้ฟื้นขึ้นมานะครับ รวมๆแล้วก็คือวิธีการช่วยเหลือทั้งปอดและก็หัวใจของคนไข้ให้ได้กลับมาทำงานอีกครั้งนั่นเอง ซึ่งเราจะรู้จักกันในนามของตัวย่อว่า CPR หรือการปั๊มหัวใจในยุคนี้นั่นเองนะฮะ แต่ถ้าว่าในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหม่มากครับ ผู้คนนี้เนี่ยไม่รู้จักเลยว่าการปั๊มหัวใจมันคืออะไร มันจะสามารถช่วยผู้คนให้มันรอดพ้นได้ยังไง คุณหมอคนดังกล่าวนะครับ แกก็เลยพยายามจะสอนวิชา CPR นี่กับให้คนทั่วโลกได้รู้ครับ แต่ถ้าว่าไอการปั๊มหัวใจแบบนี้เนี่ยถ้าใครเคยเรียนมานะครับ จะรู้เลยว่ามันไม่ใช่วิธีการที่ทำได้ง่ายฮะ คือถ้าทำผิดพลาดอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยไอคนที่หายใจไม่อยู่นะครับ อาจจะโดนแบบปั๊มกระดูกซี่โครงหัก หรือว่าหัวใจได้รับแรงกระแทกกระเทือนจนแบบชีวิตดับไปเลยก็ได้ ดังนั้นการจะใช้ตัวคนเป็นๆมาสอนกับคนที่ไม่มีประสบการณ์นะครับมันก็อาจจะอันตรายถึงแก่ชีวิตก็ได้ครับคุณหมอนะครับก็เลยอยากจะลองหาหุ่นมาใช้ในการสอนการปั๊มหัวใจนี้แทนคนจริงๆ ทีนี้เนี่ยเขาจะไปหาใครล่ะครับก็ต้องไปหาคนทำหุ่นยังไงล่ะซึ่งคุณหมอผู้นี้นะครับท่านก็ได้รู้จักกับช่างทำหุ่นนายหนึ่งฮะที่ก็มีประสบการณ์การช่วยลูกสาวเขาจากการจมน้ำมาก่อนช่างทำหุ่นคนนี้นะครับเขาก็เลยรู้สึกเห็นดีเห็นชอบกับวิธีการจะสอนให้คนอื่นรู้ในการช่วยเหลือชีวิตรอดของคุณหมอด้วยที่พอคุณหมอมาขอให้เขาทำตุ๊กตาด้วยเหตุผลแบบนี้นะครับพอช่างทำหุ่นนี่ก็ไม่รีรอเลยตอบตกลงว่าโอเคหมอหมอรอได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทำหุ่นการปั๊มหัวใจให้แต่แบบปัญหาก็คือในการทำ CPR เนี่ยครับมันไม่ใช่แค่การปั๊มหัวใจไงมันจะต้องมีการผายปอดด้วยนะครับแล้วอย่างนี้ไอ้หน้าตาของหุ่นที่เขาจะไปเอามาผายปอดนี่เนี่ยมันจะเอามาจากไหนล่ะหมอกับช่างนะครับก็เลยได้คุยกันสักพักบอกว่าเอาหน้าของฉันไปเป็นยังไงแต่แบบทั้งสองคนก็เหลือกตามองบนพร้อมกับจะต้องจินตนาการภาพว่าจะจูบปากกับชายอีกคนหนึ่งเขาก็แบบรับไม่ได้สิครับเพราะว่าช่วงยุคนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงยุคหลังสงครามโลกใช่ไหมที่แบบว่าชายเนี่ยมันมีคอนเซปต์ว่าจะต้องเป็นชายทั้งแท่งอยู่จะให้มาจูบปากกับชายคนอื่นที่เขาแบบหน้าเยเกกันเลยทีเดียว คนทำหุ่นนะครับก็เลยได้คิดจะไปหาหน้าของผู้หญิงมาฮะซึ่งก็เป็นเวลานั้นเองแหละครับที่ช่างทำหุ่นเขาได้ไปนึกถึงหน้ากากอันหนึ่งที่มันได้แขวนอยู่ในบ้านญาติของเขาครับซึ่งใช่แล้วมันคือหน้ากากของแม่สาวปริศนาในแม่น้ำแซนหรือว่า L'Inconnue de la Seine นะครับนั่นเองครับพอนึกได้แบบนี้เนี่ยก็ไปคว้าหน้าแม่สาวนี่มาเลยมาหล่อทำหน้าเป็นตุ๊กตา CPR เอาไว้ให้สำหรับการปั๊มหัวใจนะครับที่หลังจากหน้ากับหัวและตัวมาประกอบกันเสร็จเนี่ยตุ๊กตาตัวนี้นะครับมันก็ได้ถูกนำไปใช้ในการเรียนการสอนหลังจากนั้นนะครับก็ยังได้ถูกผลิตแล้วก็ส่งต่อไปยังโรงเรียนต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนประถมมัธยมนักผจญเพลิงกรมทหารหรือว่าโรงเรียนของพนักงานการบินนะครับให้พวกเขาเหล่านี้เนี่ยได้รู้ถึงวิธีในการช่วยเหลือเบื้องต้นหรือว่าการ CPR นั่นเองซึ่งนั่นแหละครับก็จะเป็นเวลาที่ทุกคนนะครับได้จุ๊บปากกับแม่สาวคนนี้โดยไม่รู้ตัวครับจนทำให้เธอเนี่ยได้ถูกบันทึกว่าเป็นหญิงสาวที่ได้โดนจูบเยอะมากที่สุดในโลกนะแต่เรื่องที่น่าสงสัยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยหญิงคนนี้เขาเป็นใครแล้วชื่อเธอเนี่ยมันคือชื่ออะไรซึ่งหลายๆคนที่เคยฟังเพลงของไมเคิลแจ็คสันไอเพลง Smooth Criminal นะครับก็อาจจะพอเคยรู้จักหรือได้ยินชื่อเธอมาบ้างนั่นก็คือแอนนี่ฮะหลายๆคนคงจะงงว่าแบบว่ามันไปกล่าวโยงกันมาได้ยังไงคือในเนื้อเพลงอันนี้นะครับมันจะกล่าวถึงเรื่องราวของคนร้ายคนหนึ่งครับที่เขาได้บุกเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของหญิงสาวเสร็จแล้วก็ไปบวกเธอทำให้เธอเกิดอาการหมดลมฮะแล้วก็มีคนเข้าไปช่วยเหลือเธอเข้าก็ตามมาด้วยเนื้อร้องเพลงที่เป็นท่อนติดหูนั่นก็คือ Annie are you okay? So Annie are you okay? Are you okay Annie? แปลประมาณว่าแอนนี่เจ้ายังสบายดีบอเจ้ายังโอเคอยู่บอไหมเจ้ายังโอเคไหมแอนนี่ตอบฉันสิ ซึ่งไอ้คำว่า Annie are you okay ในเพลงนี้นะครับ มันก็จะมาจากการที่เขาได้ไปสอนช่วยปฐมพยาบาลในการ CPR เนี่ยแหละ เพราะว่าในเวลาการสอนหลังจากการปั๊มหัวใจแล้วก็การผายปอดเสร็จนะครับ เอาใจให้คนที่ทำการปฐมพยาบาลเนี่ยถามคนที่ได้รับการช่วยเหลือด้วยว่าโอเคอยู่หรือเปล่า ซึ่งถ้าตอบมาก็แบบโอ้เขาฟื้นแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ นั่นเองเขาก็เลยได้มีการเรียกชื่อหุ่นนี้ว่าแอนนี่ครับ แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นชื่อที่เขาตั้งขึ้นมาแบบโมเมนั่นแหละ เพราะว่าจนถึงทุกวันนี้นะครับ มันก็ยังไม่มีใครรู้เลยครับว่าแม่สาวที่แม่น้ำแซงคนนี้เนี่ยเธอเป็นใคร แต่จงรำลึกไว้เสมอนะครับว่าถ้าหากเราได้ไปเรียนรู้การผายปอดกับหุ่นนี้เมื่อใดแล้วก็หน้าของหุ่นอันนั้นเนี่ยมันคือหน้าของศพครับ dark ไปเลยซะงั้น ซึ่งถ้าใครมี fan art นะครับ ก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยแล้วเด้อบ๊ายบาย